สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวเพชั่นนะครับอ่ะมีของอะไรเยอะแยะนะครับแล้วเราไปกินกันเราไป อ่า นี่ครับผมนี่ครับผม นี่นะครับนี่นะครับเพชั่นอยู่นี่ครับผมใกล้ๆนี่เองครับไม่เคยมาใช่ไหมครับโอ้โหของกินของ ขายอะไรเยอะแยะครับพี่นุ่นเลยครับผม วันนี้เราไปขึ้นลิฟต์กันนะครับ มีหาชั้นนะครับผมโอเคนะครับ ครับผมครับผม โอเคนะครับอ๋อโหปีชันดีมากสวยงามพระรามสองเลยครับพี่ สวยงามพระรามแปดนะครับ โอเคนะครับตึกอย่างนี้เลย อ่านะครับนะครับ ครับผมครับผมวันนี้นะครับวันนี้ผมมาเที่ยวเช้ามากนะครับ โอเคครับผม เดินทางขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ โอเคโอเคครับผม โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคครับผม